เจาะมิติพิชิตบัลลังก์เล่มหนึ่ง ผู้เขียนถงหัว ผู้แปลอรจิรา พิมพ์ครั้งที่1 เมษายน 2556 ลิขสิทธิ์ฉบับภาษาไทยเป็นของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์บุ๊ค ภายใต้การดูแลของบริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชน บทที่2 ร่วมทางมาแสนไกล ไม่ร่วมกับ ฉันนั่งอ่านบทกวีสมัยซ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ไม่ไกลจากทะเลสาบนัก เมื่อวานฉันตั้งใจขอยืมหนังสือบทกวีสมัยซ่งมาจากพี่โดยเฉพาะ เพราะเมื่อก่อนเคยชอบบทกวีสมัยซ่งเลยท่องจำไว้ไม่น้อย หากเอามาอ่านเทียบดู ก็น่าจะเรียนรู้จากตัวอักษรจีนโบราณได้ไม่น้อย มาคิดดู ฉันในยุคปัจจุบันที่เรียนหนังสืออย่างหนักมา 16 ปี ถือตัวว่าเป็นผู้หญิงมีความรู้มีการศึกษา แต่พอมาอยู่ในยุคโบราณ กลับกลายเป็นพวกกึ่งไม่รู้หนังสือไปเสียได้ วันก่อน เพราะขันทีที่ปกติทำหน้าที่รับผิดชอบอ่านจดหมายไม่อยู่ ฉันก็เลยเสนอตัวเป็นคนอ่านจดหมายให้พี่ ที่ไหนได้ ในจดหมายฉบับเดียวอ่านไม่ออกเสียกว่าครึ่ง ท่ามกลางเสียง อะไร แล้วอะไรอีกของฉัน ยังไม่ทันจะอ่านจดหมายจบ พี่ก็หัวเราะจนตัวงอ หมดแรงซบลงบนตั่ง เจ้าว่าจะอ่านจดหมาย พี่ยังคิดว่าไม่เจอกันหลายปี เจ้าคงจะก้าวหน้าขึ้น คิดไม่ถึงที่จะก้าวหน้าขึ้นมา ก็คือรู้จักใช้คำว่า อะไร มาแทนที่คำที่อ่านไม่ออก พี่หัวเราะขำอย่างหนัก คำพูดสั้นๆ ประโยคเดียว ขาดขาดหายหายอยู่นานกว่าจะพูดจบ ฉันทั้งอายทั้งโมโหชะงักนิ่งอยู่นาน แล้วตัดสินใจทันทีว่า ไม่ได้การแล้ว ฉันที่แบกที่หามอะไรไม่ได้ คนนี้ต้องสลัดคราบไม่รู้หนังสือออก แล้วมุ่งมั่นเป็นผู้หญิงมีความรู้และการศึกษาให้ได้ คิดถึงตรงนี้ ฉันอดหัวเราะเยาะตัวเองไม่ได้ โชคดีที่ฉันมาอยู่ในร่างของคุณหนูลูกผู้ดี ไม่ต้องห่วงเรื่องการกินการอยู่ ไม่อย่างนั้น น่ากลัวว่าฉันจะต้องอดตายสถานเดียว ดูหนังสือจนเหนื่อยแล้ว ฉันจึงพักหันไปชื่นชมวิวทิวทัศน์ แต่สักพักก็รู้สึกเบื่อ พอดีชายตาไปเห็นมดในพุ่มไม้เข้า ก็เลยนึกถึงเรื่องขุดรังมด ในสมัยเด็กจนคันไม้คันมือขึ้นมา ฉันหยิบกิ่งไม้เล็กๆไปขวางทางเดินมด ไม่ยอมให้พวกมันเดินผ่าน พวกมันเดินไปได้สองก้าว ก็ถูกฉันเขี่ยกลับไปเดินอีกสองก้าวก็ถูกฉันเขี่ยกลับไปอีก ตอนที่ฉันกำลังเล่นสนุกได้อย่างมีความสุข ก็ได้ยินเสียงหอบหายใจดังที่ข้างข้างหู พอหันหน้าไป ก็เห็นองค์ชายสิบนั่งคูเข่าดูมดอยู่ข้างฉัน ฉันถลึงตาจ้องเขา จากนั้นก็เห็นว่าที่ด้านข้างยังมีรองเท้าอยู่อีกคู่หนึ่ง เมื่อมองตามรองเท้าขึ้นไป ก็พอดีสบเข้ากับในตาคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มขององค์ชายแปดเข้า จึงรีบลุกขึ้นถวายบังคม องค์ชายสิบลุกขึ้นจากพื้นด้วยท่าทางเกียจคร้าน ยิ้มแล้วกล่าวกับองค์ชายแปดว่า ดูจากท่าทางของเด็กพิลึกคนนี้ ข้ายังนึกว่ามีอะไรดีๆเสียอีก ดูท่าข้าคงให้เกียรตินางมากเกินไป จึงได้แอบคิดในใจว่าถูกนายให้เกียรติไม่แน่ว่าจะเป็นเกียรติหรอกนะ องค์ชายแปดยิ้มถามว่า อ่านบทกวีสมัยซ่งอยู่หรือ ฉันเหล่มองหนังสือที่นอนกองอยู่กับพื้นแวบหนึ่ง เพคะ องค์ชายสิบพูดแทรกขึ้นว่า กำลังดูมดอยู่ต่างหาก ก็แค่แสดงท่าเหมือนดูหนังสือให้คนดูเท่านั้น ฉันหันหน้าไปมองเขา เป็นแค่เด็กอายุ 17-18 ริมาทำเป็นนายใหญ่ต่อหน้าฉันงั้นหรือ ทรงไม่รู้หรอกหรือว่า ดอกไม้หนึ่งดอกคือโลกหนึ่งโลก ต้นไม้หนึ่งต้นต่างคือต้นโพ ข้าดูมด แต่นั่นไม่ใช่มด องค์ชายสิบที่สมองกลวงผู้นี้ถึงกับงงจนนิ่งไปตามคาด ไม่รู้จะตอบกลับอย่างไร จึงมองไปที่องค์ชายแปด องค์ชายแปดยิ้มและพยักหน้า เจ้าสิบ จะต้องร่ำเรียนให้ดีเสียแล้ว จากนั้นยิ้มแล้วถามฉัน เจ้าอ่านคัมภีร์พุทธด้วย ฉันรีบตอบกลับ ฟังจากพี่สวดเท่านั้นเองเพคะ เขายิ้มแล้วหันไปมองทะเลสาบ สักพักก็กล่าวขึ้นว่า นางสวดไม่น้อยเลยจริงๆ ฉันขบคิดอยู่ครู่หนึ่ง เห็นเขายังคงยิ้มแย้มดั่งเดิม จึงดูไม่ออกว่าที่แท้เขาหมายความว่าอะไร เลยได้แต่ตอบเรียบๆว่า ก็แค่หวังให้จิตใจสงบเท่านั้นเพคะ เขาไม่พูดอะไร ทำเพียงยิ้มมองทะเลสาบเท่านั้น องค์ชายสิบที่ยืนอยู่ด้านข้างรออยู่ค่อนขึ้นวัน จึงหาทางจังหวะแทรกเข้ามามีส่วนร่วมในบทสนทนาไม่ได้ ก็ดูเหมือนจะรู้สึกเบื่ออยู่บ้าง เขาเดินไปหยิบหนังสือบนพื้นขึ้นมาแล้วถามว่า เจ้ารู้จักตัวหนังสือพวกนี้หรือ ฉันเห็นสายตายั่วยุของเขาที่มองมา แล้วอยากบอกไปเหลือเกินว่ารู้จักหมดนั่นแหละ แต่ความจริงก็รู้ๆกันอยู่ จึงได้แต่พูดว่า รู้จัก พวกมันรู้จักข้า แต่ข้าไม่รู้จักพวกมัน ทว่าพวกเรากำลังอยู่ในช่วงทำความรู้จักกันเพคะ เขาหัวเราะพรืดออกมาอีก ไม่รู้เพราะอะไร พอเห็นสีหน้าท่าทางทะเล้นไม่เอาไหนขององค์ชายสิบทีไร ฉันเป็นต้องหงุดหงิดหัวเสียทุกที จนคิดอะไรอยู่ก็โพล่งออกมาหมดไม่ทันคิด องค์ชายแปดยิ้มถามว่า แล้วเจ้าจะทำให้ตัวเองรู้จักพวกมันได้อย่างไร ฉันหลุดปากออกไปตอบว่า เดาเอาเพคะ องค์ชายสิบหัวเราะล่า แบบนี้ก็ได้ อย่างนี้พวกเราก็ไม่ต้องมีอาจารย์กันแล้ว เรียนไปเดาไปก็ได้ องค์ชายแปดยิ้มพลางถอนใจ แล้วส่ายหัวไปเถอะ เขาย่างเท้าเดินนำหน้าไปก่อน องค์ชายสิบรีบส่งหนังสือคืนให้ฉัน แล้วเร่งฝีเท้าตามไป เดินไปไม่เท่าไหร่ ก็หันกลับมาถามว่า พวกเราจะไปขี่ม้ากันที่ตำหนักนอกเจ้าจะไปไหม พอได้ยินฉันก็สนใจทันที ตั้งแต่มาที่นี่ ฉันยังไม่เคยได้ออกไปนอกประตูตำหนักเลย จึงรีบวิ่งรีบเข้าไปอย่างดีใจจนออกหน้าออกตาไปสักหน่อย ข้าไปทั้งอย่างนี้ได้เลยหรือเพคะ แล้วพี่ข้าจะว่าอย่างไร เขากล่าว ทำไมจะไปอย่างนี้ไม่ได้ล่ะ ข้าจะหาม้าแก่ตัวเชื่องๆให้เจ้าเอง อย่าขี่ให้เร็วนักก็ใช้ได้ ส่วนทางพี่เจ้าข้าไม่เกี่ยว ฉันเห็นเขาวางท่าขึ้นมาอีก เลยคิดอยากจะพูดเหน็บเขาสักหลายคำ แต่เห็นแก่โอกาสหายากที่จะได้ออกไปข้างนอกนี้ ก็เลยยอมทน ท่าทางเขาเดินไม่เร็วนัก แต่ฉันต้องวิ่งเหยาะๆไล่ถึงตามทัน ฉันแกล้งทำเป็นนึกความคิดดีๆออกมาได้ คำพูดขององค์ชายแปดพี่ต้องฟังแน่ เขามองฉันแวบหนึ่งแล้วพูดว่า อย่างนั้นเจ้าก็ไปบอกพี่แปดเองเถอะ ฉันรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงโขบฟันของตัวเอง ทำไมองค์ชายสิบคนนี้ ถึงได้เป็นคนที่ไม่มีจุดยืน ใครว่าไงก็ว่าตามนะ ฉันพูดโกรธๆว่า ท่านเป็นคนชวนข้า ท่านต้องรับผิดชอบให้ถึงที่สุดสิเพคะ ไม่อย่างนั้นข้าก็ไม่ไปแล้ว เขาเหล่มองฉันด้วยประมาณว่าจะไปหรือไม่ไปก็เรื่องของเจ้า ฉันเลยหมุนตัวกลับทันที เขารีบดึงฉันไว้แล้วพูดว่าได้ได้ ข้าพูดให้ พอใจแล้วนะ ฉันหันไปมองแล้วยิ้มให้เขา จากนั้นก็สลัดมือเขาและรีบเดินตามเขาไปอย่างรวดเร็ว องค์ชายแปดเห็นฉันเดินตามองค์ชายสิบมาก็ประหลาดใจ องค์ชายสิบไม่รอให้เขาเอ่ยปากถาม จึงรีบชิงบอกว่า พี่แปดข้าเห็นเด็กคนนี้อยู่เบื่อเบื่อในตำหนัก ยังไงก็ให้นางไปขี่ม้าด้วยกันกับพวกเราเถอะ องค์ชายแปดยิ้มเรื่อยๆ กล่าวว่า ไปก็ไปเถอะ พอเดินถึงหน้าประตูใหญ่ บรรดาบ่าวรับใช้ก็พากันแห่เข้ามารับหน้า เตรียมรถม้าไว้พร้อมแล้วพะยะค่ะ องค์ชายแปดไม่กล่าววาจา เดินนำหน้ารถม้าไป องค์ชายสิบก็กระโดดตามขึ้นไป บ่าวรับใช้คนหนึ่งคุกเข่าก้มตัวลงเป็นแท่นเนื้อให้ฉันเหยียบขึ้นไป ด้วยความสูงของรถม้าคันนี้ หากอยู่ในยุคปัจจุบัน ฉันแค่ใช้มือยันส่งตัวก็ขึ้นไปได้ แต่ตอนนี้ถูกห่อตัวอย่างกะบะจาง จำเป็นต้องมีคนช่วยจริงๆ แต่บ่าวรับใช้ที่กำลังคุกเข่าก้มตัวอยู่นี้ มีอายุเพียง 12-13 ปีเท่านั้น ใบหน้ายังแลดูอ่อนเยาว์ ฉันจ้องมองหลังเขา ยังไงก็ทำใจเหยียบลงไปไม่ได้สักที องค์ชายสิบที่อยู่ในรถม้าส่งเสียงตะโกนออกมาว่า ชักช้าอะไรอยู่ล่ะ องค์ชายแปดพอดีนั่งเยื้องอยู่ตรงหน้าฉัน จึงดูเหมือนจะมองสาเหตุการลังเลใจของฉันออก เขามองฉันอย่างประหลาดใจแวบหนึ่ง แล้วยื่นมือมาให้ ฉันถอนใจอย่างโล่งอก สั่งให้บ่าวรับใช้หลบไป จากนั้นก็เกาะมือองค์ชายแปดดึงตัวขึ้นรถม้า องค์ชายสิบร้องโวยวายว่า น่ารำคาญจริง แต่กลับขยับตัวกระเถิบไปด้านใน บอกเป็นในให้ฉันนั่งลงข้างเขา ฉันเกาะหน้าต่างมองไปนอกรถ เห็นสองข้างทางมีร้านรวงมากมาย บนถนนหนทางมีผู้สัญจรไปมาพลุกพล่าน แม้จะมีผู้คนหนาแน่น ทว่าความเร็วของรถม้ากลับไม่ลดลง ฉันมองไปด้านนอกแล้วส่งเสียงดัง เอ๊ะ จากนั้นพอได้คิดก็เข้าใจ แล้วได้แต่ส่ายหน้าไปมา และได้แต่ส่ายหน้าไปมา องค์ชายสิบยื่นหน้ามองไปที่นอกหน้าต่าง แล้วหดคอกลับมา จากนั้นก็ถามอย่างสงสัยว่า เมื่อครู่เจ้าเห็นอะไร ฉันชะงัก ยิ้มแล้วกล่าวว่า เห็นอะไรก็ไม่บอกท่านหรอกเพคะ จากนั้นก็มองออกไปนอกหน้าต่างอีก เขามองฉันอย่างเคืองๆสองเที่ยว แล้วทำเป็นไม่สนใจฉัน แต่ผ่านไปสักพักก็อดไม่อยู่ ถามขึ้นอีกว่า เมื่อครู่เจ้าร้องเอ๊ะทำไม ฉันหันหน้ากลับมา แล้วมองตรงไปข้างหน้าไม่สนใจเขา องค์ชายสิบสะกิดฉัน ฉันจึงพูดว่า บอกท่านก็ได้ แต่ ต้องทรงให้ผลประโยชน์ข้าก่อน เขาร้องอย่างตกใจ แค่ถามว่าเจ้าเห็นอะไรเท่านั้น ต้องให้ผลประโยชน์เจ้าด้วย จะทรงพูดอย่างนั้นไม่ได้ เป็นข้าที่เห็นเรื่องสนุกน่าสนใจ ทรงอยากฟังก็ต้องให้ผลประโยชน์แลกเปลี่ยน หรือเวลาทรงไปฟังคนเล่านิทานที่เหลาไม่ทรงจ่ายเงิน พูดจบฉันก็เลิกม่านมองออกไปนอกรถม้า ผ่านไปสักพัก รู้สึกว่าในมือมีอะไรบางอย่างถูกยัดเข้ามา มองไปเห็นเป็นตั๋วเงินใบหนึ่ง องค์ชายสิบพูดว่า พูดได้แล้วกระมัง ฉันโยนตั๋วเงินคืนให้เขา เฮ้อ แล้วเจ้าอยากได้อะไรล่ะ ฉันก็แค่ล้อคุณเล่น ไม่รู้เหมือนกันว่าอยากได้อะไร จากนั้นก็นึกถึงมุกในเรื่องดาบมังกรหยกขึ้นมาได้ จึงยิ้มแล้วพูดว่า ตอนนี้ข้าคิดไม่ออกว่าอยากได้อะไร เอาอย่างนี้เถอะ ทรงรับปากว่าวันหน้าจะทำตามคำขอของข้าเรื่องเงินก็แล้วกัน เห็นเขาตั้งท่าจะอ้าปาก ฉันจึงชิงพูดต่อว่า รับรองไม่ใช่เรื่องที่ทรงทำไม่ได้ อีกอย่าง ทรงเป็นถึงองค์ชาย รับปากทำตามคำขอของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างข้า จะยากอะไรเพคะ เขามีท่าทีไม่ยินยอมพร้อมใจ แต่ในที่สุดก็ยิ้มและพูดว่าได้ ข้ารับปากเจ้า ฉันตบมือ ยิ้มพูดว่า ทรงจำเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันเพคะ ข้ามีพยานด้วย หลังจากขึ้นรถม้ามา องค์ชายแปดก็หลับตาพักสายตามาตลอด พอได้ยินคำพูดฉัน จึงลืมตาขึ้นมององค์ชายสิบแวบหนึ่ง จากนั้นก็ยิ้มแล้วมองฉัน จำไว้แล้ว พูดเถอะ อ้ำ ฉันก็แอมให้คอโล่ง บนถนนแม้คนจะมาก แต่รถม้ากลับแล่นผ่านได้โดยสะดวกไม่สะดุด คนบนถนนเห็นก็รีบหลีกทางให้แต่ไกล ทว่าพวกเราไม่ได้แสดงตัวว่าองค์ชายประทับอยู่ในนี้ ตอนนั้นข้าจึงรู้สึกสงสัยว่าเพราะอะไร ดังนั้นจึงร้องเอ๊ะขึ้นมา แล้วที่เจ้าส่ายหน้าล่ะ ตอนหลังข้าก็คิดได้ว่า รถม้าเช่นนี้ คนธรรมดาทั่วไปไม่อาจนั่งได้ แถมที่นี่ยังเป็นพื้นที่ที่ใต้พระบาทโอรสสวรรค์ แม้เป็นตาสีตาสา ก็ล้วนเห็นมากรู้มาก ดังนั้น ถึงจะไม่รู้ว่าคนที่นั่งในรถเป็นใคร ก็ยังรู้ว่ายอมหลีกทางให้ก่อนรับรองไม่ผิด ส่วนที่ส่ายหน้านั้น ก็เพราะ คิดว่าตัวเองได้กลายเป็นจิ้งจอกไปแล้วเท่านั้น จิ้งจอกองค์ชายสิบมองฉันยังงงๆไม่เข้าใจ จากนั้นก็หันไปมององค์ชายแปด องค์ชายแปดยิ้มกล่าวว่า จิ้งจอกอาศัยบารมีเสือ องค์ชายสิบจึงตามมุกทัน ขณะที่กำลังหัวเราะก็พลันชะงักอึก ร้องว่า แค่นี้เองเหรอ แค่นี้ก็สามารถหลอกเอาสัญญาข้อหนึ่งจากองค์ชายต้าชิงได้ ฉันเห็นท่าทางฮึดฮัดของเขาแล้วอดไม่อยู่ ต้องก้มหน้ายิ้ม พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นองค์ชายแปดกำลังยิ้มขำองค์ชายสิบอยู่ เพียงแต่การยิ้มครั้งนี้ต่างจากการยิ้มปกติที่ผ่านมา ฉันมองเขาอย่างครุ่นคิด มันต่างกันตรงไหนนะ องค์ชายแปดพอดีเหลือบมองมาสบกับสายตาที่กำลังมองอย่างค้นหาของฉันเข้า ฉันไม่ทันได้นึกถึงเรื่องสูงต่ำของฐานะว่าจำเป็นต้องหลบตา จึงยังมองเขาอย่างค้นหาต่อไป พวกเรามองตาอีกฝ่ายเรื่อยๆเงียบๆ กระทั่งฉันเป็นฝ่ายทนไม่ไหว ก้มหน้าหลบตาก่อน คิดในใจว่าร้ายกาจจริงตามคาด สมแล้วที่โตมากับการเล่นกับจิตใจคน พอถึงตำหนักนอก องค์ชายสิบก็สั่งคนให้ช่วยเลือกม้าให้ฉัน ขณะที่ตัวเขากลับบ่นไม่หยุดปาก ไม่ได้ไม่ได้ ตัวใหญ่ไป ไม่ได้เด็กไปดูนิสัยไม่ออก ทำให้คนเลี้ยงม้าทำตัวไม่ถูก เหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผาก องค์ชายแปดส่งเสียงเรียกว่า ไปจูงหลินหลงออกมา คนเลี้ยงม้าเหมือนยกภูเขาออกจากอก เช็ดเหงื่อบนหน้าผากขณะรีบไปจูงม้า เห็นที่ข้างคอกม้ามีคอกม้าเล็กๆ สร้างแยกต่างหากออกมา ในนั้นมีม้าตัวหนึ่งกินหญ้าอยู่อย่างสบายอารมณ์ มันมีขนดำปลอดตลอดร่าง ตรงกลางหน้าผากมีขนสีขาวบริสุทธิ์ดุจหิมะกลุ่มหนึ่ง สวยงามอย่างยิ่ง แม้จะไม่รู้ว่ามันมีค่ามากเพียงใด แต่ดูจากการที่มันได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดี การได้อยู่อย่างหรูหราสุขสบายเพียงตัวเดียวในคอกพิเศษ ก็รู้ว่ามันจะต้องไม่ธรรมดา องค์ชายสิบยิ้มกล่าวว่า เจ้าช่างโชคดีจริง วันนี้พี่แปดถึงกับยอมให้เจ้าขี่เจ้าหลิงหลง ฉันเองก็ยิ้ม แต่เป็นยิ้มเฟื่อนๆ ตอนออกจากตำหนัก ฉันคิดว่าน่าสนุก แต่พอได้เห็นม้าจริงๆ ในสมองกลับเห็นภาพที่ตัวเองถูกม้าถีบกระเด็น จึงเดินเข้าไปที่หน้าเจ้าหลิงหลงอย่างกลัวๆกล้าๆ จนอยู่ห่างจากหน้ามัน5 ก้าว แต่ไม่กล้าขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอีก องค์ชายสิบตะโกนขึ้นอย่างร้อนใจ เจ้าจะขี่หรือไม่ขี่กันแน่ ฉันเองก็ร้อนใจ ตะโกนกลับใส่เขา ทรงขี่ของท่านไปสิ มายุ่งกับข้าทำไม เขาไม่ยอมไป ยังไงก็จะรอฉันให้ได้ องค์ชายแปดขี่ม้าไปแล้วรอบหนึ่ง กลับมาเห็นพวกเรายังชักช้ารีรีรอรออยู่ข้างคอกม้า ก็ชักม้าขี่ตรงมาทางพวกเรา พอเห็นฉันมองม้านิ่ง ก็ยิ้มแล้วกล่าวว่า ม้ามีไว้ขี่ ไม่ได้มีไว้มอง ฉันยิ้มจืดพูดว่า ข้าขี่ม้าไม่เป็นเพคะ องค์ชายแปดตะลึงมองฉัน คล้ายกับว่าเป็นเรื่องเกินคาด ฉันถูกสีหน้าของเขาทำให้ตกใจจนขวัญหาย หรือเจ้าของร่างนี้ขี่ม้าเป็น ขณะที่ฉันกำลังใจเต้นตุ่มๆต่อมๆคิดหาคำอธิบายอยู่ เขากลับมีสีหน้าเป็นปกติ ดวงตาเหม่อมองไปไกล องค์ชายสิบหัวเราะกุมท้องอยู่บนหลังม้า ดูเจ้าวางมาดเขื่องที่ไหนได้ กลับขี่ม้าไม่เป็น เจ้าเป็นชาวแมนจูหรือเปล่า พ่อเจ้าสอนเจ้ามายังไง ฉันก้มหน้าพูดไม่ออก โกรธจนเดินหลบไปอีกทาง คิดอย่างดุดันในใจว่า เดิมฉันก็ไม่ใช่ชาวแมนจู ขี่ม้าไม่เป็นแล้วจะทำไม องค์ชายแปดดึงสายตากลับมาจากสถานที่ห่างไกล แล้วกล่าวเรียบๆว่า ขี่ม้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไร หากเจ้าอยากเล่นสนุก ก็ให้คนช่วยจูงม้าพาเจ้าเดินวนสักหลายรอบ พูดจบก็สะบัดแส้ขี่ม้าทะยานจากไปรวดเร็วดุจสายฟ้า แผ่รัศมีองอาจ ขัดกับรูปร่างที่บอบบางของเขาอย่างเห็นได้ชัด องค์ชายสิบกระโดดลงจากหลังม้า สั่งให้คนจูงม้าให้ดี ส่วนตัวเขาเดินมาช่วยส่งฉันขึ้นบนหลังม้าเจ้าหลิงหลงด้วยตัวเอง ฉันเห็นเขารู้จักละเอียดละออดูแลเอาใจใส่อย่างหาได้ยาก ก็รู้สึกซาบซึ้งใจขณะที่กำลังจะกล่าวขอบคุณ เขากลับพลิกตัวขึ้นไปนั่งบนหลังม้าของเขา มองเจ้าหลินหลงแล้วถอนใจพูดว่า น่าเสียดายจริง ของดีไม่รู้จักใช้ ม้าดีคู่กับคนไม่เอาไหน ฉันรีบกลืนคำขอบคุณที่ค้างอยู่ริมฝีปากกลับลงท้องไปในทันที เห็นเขากุมบังเหียนในมือ ฉันก็เลยสะบัดแส้ไปที่ม้าเขาอย่างปัจจุบันทันด่วน เจ้าม้าพาเขาพุ่งออกไปอย่างบ้าคลั่ง ทำเขาไม่ทันตั้งตัวตะโกนร้องเสียงหลง ร่างบนหลังม้ากวัดแกว่งไปมา แต่ฉันกลับไม่รู้สึกเป็นกังวลกับสวัสดิภาพของเขา เพราะพวกเขาเป็นชนเผ่าที่ได้แผ่นดินมาจากหลังม้า เป็นจริงดังคาด ทางเขาหนึ่ง บังคับม้า ทางหนึ่ง ยังเหลือแรงหันกลับมาต่อว่าฉัน ฉันกุมท้องหัวเราะล่า ทำหน้าทะเล้นใส่เขา เด็กน้อยอย่างนาย กล้ามาทำเบ่งต่อหน้าฉันหรือ องค์ชายแปดที่ได้ยินเสียงหัวเราะ และเสียงตะโกนด่าโขลมของพวกเราแต่ไกล หันหน้ามามอง แต่ความเร็วม้าของเขาไม่ลดลง ฉันเห็นสีหน้าเขาได้ไม่ถนัด เห็นเพียงลมพัดชายเสื้อยาวเขาปลิวสะบัดขึ้นลงตามแรงลม ขี่ม้าเสร็จ ระหว่างทางกลับ ฉันมีสติคึกคักแจ่มใส แม้จะไม่ได้ขี่ม้าจริงๆ แต่ได้ออกมายืดเส้นยืดสาย จึงรู้สึกสดชื่นสบายใจจากภายในถึงภายนอก ตลอดทาง องค์ชายสิบกับฉันหัวเราะต่อปากต่อคำกัน องค์ชายแปดกลับดูคล้ายอ่อนล้า ปิดตาพักผ่อนอยู่ตลอด บางครั้งแสงอาทิตย์อัสดงลอดทะลุม่านหน้าต่างผ่านเข้ามาส่องกระทบหน้าเขา จนเป็นประกายเรืองรองราวหยกล้ำค่าทำให้อดรู้สึกไม่ได้ว่าเป็นคนเหมือนกันแต่ช่างแตกต่าง องค์ชายแปดคนนี้พูดถึงพื้นเพมีพื้นเพ พูดถึงหน้าตามีหน้าตา เรียกได้ว่าเกิดมามีทุกอย่างครบถ้วน ฉันเล่าเรื่องขี่ม้าให้พี่ฟังอย่างตื่นเต้น พอเรียบเรียงเคียงเคียง จนได้รู้จากปากพี่ว่ารั่วซีตัวจริงขี่ม้าไม่เป็น ก้อนหินหนักอึ้งในใจฉันก็วางลงได้เสียที เพราะองค์ชายแปดใช้ให้บ่าวมาแจ้งเรื่องไว้ก่อน พี่จึงไม่ได้ว่าอะไร แต่สีหน้าพี่กลับดูไม่ดีนัก แต่เพราะได้ไปเที่ยวสนุกมา ฉันเลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่า เพียงแต่ท่าทางของพี่แปลกประหลาดมากจริงๆ องค์ชายสองคนพาฉันออกไป ยังไงก็ไม่ต้องมีเรื่อง ทั้งไม่คล้ายว่าพี่ไม่พอใจ ฉันออกไปเที่ยวเล่น เหมือนว่าพอได้ยินฉันพูดคำว่า ขี่ม้า สีหน้าพี่ถึงเปลี่ยนไป หรือผู้หญิงขี่ม้าจะป่าเถื่อนไป หรือพี่กลัวว่าฉันจะตกม้าบาดเจ็บ หลังจากที่ได้ขี่ม้ามาด้วยกันแล้ว พักหลังๆองค์ชายสิบก็จะมาเยี่ยมเยียนฉันอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้กลายเป็นคนไม่รู้หนังสือ ฉันเริ่มหัดเขียนและคัดลายมือด้วยพู่กัน เฮ้อ ลายมือที่เขียนด้วยพู่กันของฉัน ไม่ต้องไปพูดถึงมันก็ได้ มันเป็นเรื่องปวดใจของฉันเรื่องนึงเลยทีเดียว หลายวันมานี้ไม่รู้ถูกองค์ชายสิบหัวเราะเยาะไปตั้งกี่ครั้ง จนฉันที่อายจนหน้าแดงหูแดงในตอนแรก กลายเป็นสามารถยอมรับได้อย่างผ่าเผยแล้วในตอนนี้ แต่แค้นต้องชำระ คือกฎที่มีใช้ไว้กับองค์ชายสิบ ดังนั้นไม่กี่วันจากนั้น ฉันจึงถามเขาว่า มุมอับในภาษาถิ่นเขียนอย่างไร เขาเองก็ตอบไม่ได้ พวกเราเลยต่างหัวเราะเยาะเย้ย อีกเสีย ยกใหญ่กว่าจะยอมเลิกลา หากจะบอกว่าช่วงนี้ฉันได้ผลลัพธ์อะไรมากที่สุด นั่นคือความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว จากการต่อล้อต่อเถียงของฉันกับองค์ชายสิบ ยกคำพูดของเสี่ยวหุยมาพูดคือ หลายวันหากองค์ชายสิบไม่ถูกคุณหนูเหน็บสักคำสองคำ ในใจคงว้าวุ่นน่าดูเจ้าค่ะ ฉันแอบอมยิ้ม เด็กน้อยอย่างเขาคิดจะมาสู้กับฉัน แต่พอได้ ใส่กันคนละคำสองคำอย่างนี้แล้ว ในใจฉันรู้สึกว่าเขาไม่ใช่พวกไร้สมองอย่างที่เคยปรามาสไว้ บางทีเป็นคนง่ายๆไม่คิดอะไรมาก ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่มีความรู้ มุทะลุวู่วาม บุ่มบาม ทำอะไรไม่ใช้เหตุผล ทำให้ฉันรู้สึกว่า เขาเหมือนเพื่อนของฉันในยุคปัจจุบัน ฉันไม่ต้องคอยไปเดาว่าเขาคิดอะไรในใจ เพราะเขาจะแสดงความรู้สึกทุกอย่างของตัวเองบนใบหน้าจนหมด ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ โกรธหรือเศร้า ส่วนฉันเองก็สามารถแสดงความรู้สึกทุกอย่างของฉันต่อหน้าเขาโดยไม่ต้องปิดบัง ฉันเอาตัวพาดบนโต๊ะ หลังจากฝึกคัดลายมือไปได้สักพัก พอเริ่มจะไม่มีสมาธิ จึงวางพู่กันลง มองลอดม่านไข่มุกออกไป เห็นพี่กำลังฟังขันทีคนหนึ่งพูดอะไรบางอย่างอยู่ พี่โบกมือ ขันทีคนนั้นจึงออกไป ฉันเดินออกมาสั่งให้สาวใช้ยกน้ำชามาให้ พี่พูดกับฉันว่า เย็นนี้องค์ชายจะเสด็จมาเสวยกับเราที่นี่ ฉันดื่มชาคำหนึ่งถามว่า องค์ชายสิบจะเสด็จมาด้วยไหมคะ พี่ตอบ ไม่รู้สิ บอกไม่ได้เหมือนกัน พี่เงียบไปสักพักหนึ่ง จากนั้นก็สั่งสาวใช้ออกไปจนหมด พี่นั่งข้างๆฉัน ฉันเห็นท่าไม่ดี ก็เดาไม่ออกว่าพี่อยากพูดเรื่องอะไร จึงได้แต่นิ่งเงียบ พี่มองฉันคล้ายอยากพูดแต่ก็ไม่พูด พี่มองฉันคล้ายอยากพูดแต่ก็ไม่พูด ฉันอดไม่อยู่ จึงถามว่า พี่คะ ระหว่างเราสองพี่น้องยังมีเรื่องอะไรที่คุยกันไม่ได้อีกหรือคะ พี่พยักหน้าคล้ายตัดสินใจได้ เจ้าสนใจองค์ชายสิบหรือเปล่า พี่พยักหน้าคล้ายตัดสินใจได้ เจ้าสนใจองค์ชายสิบหรือเปล่า ฮะ ฉันรู้สึกตกใจ รีบถามต่อ นี่มันอะไรกันคะ พวกเราแค่เล่นสนุกกันเท่านั้น พี่เห็นสีหน้าฉันไม่เหมือนคนแกล้งทำ จึงผ่อนลมหายใจแล้วพูดว่า ไม่ก็ดีแล้ว จากนั้นก็กล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า พวกเราชาวแมนจู แม้จะไม่มีกฎเกณฑ์และธรรมเนียมมากเหมือนชาวฮั่น แต่เจ้าเป็นสาวเป็นนาง ทำอะไรต้องรู้ขอบเขตว่าควรไม่ควรบ้าง ฉันทั้งโกรธทั้งขำ ที่โกรธเพราะพูดคุยกันแค่ไม่กี่คำ เล่นกันแค่ไม่กี่ครั้ง แถมยังทำตอนที่อยู่ในสายตาคนอื่นทั้งนั้น แต่กลับทำเหมือนว่าฉันทำเรื่องไม่ดีที่บอกใครไม่ได้ ขำก็เพราะพี่ทำตัวเหมือนครูสมัยมัธยมที่เรียกฉันไปคุยปัญหาเรื่องรักในเวเรียนตอนนั้นจริงๆ
สวัสดีผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ